ครับรองเท้าส้นตึกนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นรองเท้าส้นตึกครับกีโต้นะครับ เป็นกีโต้ส้นตึกสำหรับของผู้หญิงโดยตรงนะครับนี่ครับ ส้นสูงมากเลยครับ นะครับ
บอกทำไมคุณวิทย์น้ำหนักตกปีต่อขึ้นค่ะเมื่อตอนนั้นเขา22โลค่ะ
ครับ คู่นี่นะครับ ตกคู่ละ 40 บาทครับ100คู่ 4,000 บาทนะครับ ชุดนี้ครับ100คู่ 4,000 บาท เป็นรองเท้าเก็บจากห้างนะครับ ส้นตึกนะครับ เป็นงานใหม่มือหนึ่งเลยนะครับ เป็นงานใหม่มือหนึ่งเก็บจากห้างนะครับ เป็นกีโต้ ของแท้100%ครับนี่นะครับกีโต้ ดูข้างๆดูส้นมัน ครับ ของแท้100%นะครับกีโต้ งานใหม่มือหนึ่งงานเก็บจากห้างนะครับ100คู่ 4,000 บาทครับ ตกคู่ละ 40 บาทนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ เป็นกีโต้ของแท้
ไม่นะ63
ป้ายราคา นะครับดูป้ายราคานะครับ ป้ายราคา285 258งวดเมื่อกี้เลย ป้ายราคางวดเมื่อกี้เลยครับ258ตกคู่ละ40 บาทครับ นี่ครับสวยๆทั้งนั้นครับ นี่ครับ ดูข้างๆคนเตี้ยก็ใส่ได้คนสูงก็ใส่ดีครับ สวยเป็นงานสวยครับ งานกีโต้มือหนึ่งมือใหม่เลยนะครับ ป้ายกีโต้